สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ วันนี้นะคะเอาใจมือใหม่มากอยากเทรดหุ้นหลาย ๆ คนนะคะ ที่เรียกร้องกันมาอยากจะให้เหมียวทำคลิป สอนวิธีการเริ่มต้นฝึกดูกราฟหุ้นหน่อยว่าเบื้องต้นเนี่ยเขาดูยังไงแบบไหนฉบับมือใหม่เลยนะคะ ซึ่งนะคะเหมียวก็ได้นำเทคนิคของตัวเองนะตั้งแต่ตอนที่เพิ่งจะเข้ามาในตลาดแรกๆเนี่ยมาเรียบเรียงแล้วก็ยกเป็นตัวอย่างให้ทุกคนได้มองเห็นภาพกันนะคะ ว่าเทคนิคของเหมียวเนี่ยเป็นยังไงซึ่งเหมียวนะคะเข้าใจความรู้สึกของมือใหม่หลาย ๆ คนเลยว่าเขาดูยังไงเข้าแบบไหนทำยังไงถึงจะมองออกว่าหุ้นตัวเนี้ยมันอยู่ในแนวโน้มไหน มันอยู่ในแนวโน้มขาลง มันอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น แล้วเราจะเก็งกำไรได้ในแบบไหนอะไรแบบเนี้ยคือเหมียวเข้าใจหลาย ๆ คนเลยนะ เพราะว่าตอนแรกที่เหมียวเข้ามาในตลาดหุ้นแรกๆเนี่ยเหมียวก็ปิดกั้นตัวเองเลยนะคะ ปิดกั้นไม่เรียนรู้การดูทรงกราฟ ไม่เรียนรู้การดูเทรนด์ไม่เรียนรู้การดูแนวโน้มหุ้นเลยนะคะ คือซื้อตามความรู้สึก ซื้อตามคนที่บอกมา ซื้อตามข่าว ซื้อตามกระแสนะคะ แรกๆมันได้ค่ะทุกคน แต่พอหลังๆไปเนี่ย มันชักจะไม่ใช่แล้ว คือถ้ามันเป็นแบบเนี้ย ถ้าเราซื้อตามแบบเนี้ย ใครๆเขาก็ซื้อได้ ใครๆเขาก็เทรดได้ ใครๆเขาก็รวยได้ ใครๆเขาก็ได้กำไรได้นะ อันเนี้ยคือเหมียวก็เลยมานั่งคิดว่า เฮ้ย ถ้าตามหลักความเป็นจริงแล้วอ่ะเขาจะมีทฤษฎี เขาจะมีหนังสือ เขาจะมีเทคนิคบอกไว้ทำไม ถ้าเราซื้อตามแบบนี้อะไรอย่างนี้นะคะ เหมียวก็เลยนะคะถอยออกมาตั้งสติใหม่ก่อนว่าไม่ได้แล้ว เราต้องนะคะมาศึกษาอย่างจริงจังแล้ว ถ้าหากว่าเราอยากจะเก่งกราฟหุ้น อยากจะพัฒนาการเรียนรู้ อยากจะพัฒนาการลงทุนให้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ต้องเปิดใจนะคะ เปิดใจที่จะมาเรียนรู้ว่าเทคนิคการเก็งกำไรในตลาดหุ้นเนี่ยเขาทำยังไงนะคะ เขาดูทรงกราฟแบบไหน ดูแนวโน้มยังไงค่ะทุกคน ซึ่งวิธีการของเหมียวแรกๆนะเหมียวก็เคว้งเหมือนกันตอนที่เข้ามาในตลาดแรกๆว่าเราจะไปในทิศทางไหน เราจะไปอ่านหนังสือก่อนไหม เราจะไปเรียนไหม หรือเราจะต้องทำยังไงนะเหมียวก็เลย มาหา way ของตัวเองนะคะว่าในเมื่อเรานะคะชอบทางเนี้ยเราลองเปิดใจ คลิกไปดูคำว่า technical chart สักนิดนึงไหมว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเขามีทรงกราฟแบบไหนเขาดูยังไงแรกๆนี่ก็คือไม่รู้เลยว่าแท่งเทียนเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไม่รู้เลยว่ากราฟเนี่ยมันมีกี่แบบดูยังไงหนึ่งแท่งเทียนเนี่ยมันบอกอะไรเราบ้าง ไม่รู้เลยค่ะทุกคน ยอมรับสารภาพเลยว่าซื้อตามความรู้สึกซื้อตามข่าวซื้อตามคนนั้นคนนี้บอกจริง ๆ ตอนแรก ๆนะคะ และทีเนี้ยเหมียวก็เลยนะคะลองเปิดใจเข้าไปศึกษาทรงกราฟหุ้นนะคะ อย่าดูแต่ราคานะคะคลิกเข้าไปดูทรงกราฟสักหน่อยว่าณตอนเนี้ยหุ้นแต่ละตัวเนี่ยที่เราอยากจะเข้าไปเก็งกำไร หรือว่าหุ้นที่มันเป็นข่าวอยู่เนี่ยมันอยู่ในแนวโน้มไหน มันอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นไหมขาลงไหมหรือว่า sideway หรือเปล่า เราจะได้หาจังหวะได้ถูก เพียงแค่เราคลิกเข้าไปดูอะความรู้สึกเราเปลี่ยนเลยนะ เราอยากจะแบบว่าเฮ้ยอยากจะเรียนรู้ให้มากขึ้น อยากจะเก่งให้มากขึ้น ก็เลยนะคะได้มีโอกาสนะคะไปเรียนรู้จากYouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เปิดดูว่าคนไหนที่เขาสอนทรงกราฟแล้วเรา get เราเข้าใจอะไรแบบนี้นะคะ คือดูคลิปนึงเนี่ยไม่ต่ำกว่า 10 รอบนะ คลิปเดียวเนี่ยไม่ต่ำกว่า 10 รอบยอมรับเลยถึงจะ get ถึงจะเข้าใจเนี่ยเป็นคนที่เข้าใจอะไรยากนะ <laughs> ทุกคน คือมันก็ต้องเรียนรู้แบบซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆเข้าไปอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ในระหว่างที่เหมียวศึกษาอยู่นั้นนะคะเหมียวอยากจะบอกเทคนิคหลาย ๆ คนว่า 1 นะคะ อย่าพึ่งนะคะอย่าพึ่งเข้าไปลงทุนหรือว่าเข้าไปซื้อแน่แหละเราอาจจะเปิดพอร์ตเอาไว้เฉยๆก็ได้นะคะ แล้วเราค่อยไปศึกษาก่อนว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเขามีพฤติกรรมราคายังไง อันดับแรกเลยก็คือเหมียวจะกำหนดสเปคหุ้นเอาไว้ของตัวเองอยู่แล้วนะคะ จากที่ตัวเองเคยประสบความล้มเหลวมา จากที่ตัวเองเคยติดดอยมาขาดทุนมาเยอะกับหุ้นปั่นหุ้นกระแสนะคะ เหมียวก็เลยนะคะปิดเลยนะคะไม่ไปเทรดหุ้นกลุ่มนั้นแล้วนะคะเหมียวจะมาเทรดหุ้นที่แบบว่ามันปลอดภัยกับพอร์ตของเรา save ต้นทุนของเราไว้ด้วยอะไรแบบนี้นะคะเป็นหุ้นพื้นฐานดี หุ้นมีปันผล หุ้นในดัชนีSET 50 SET 100 SET HD อะไรประมาณเนี้ยแต่บอกทุกคนไว้ก่อนว่าไม่ได้เทรดทั้งหมดนะคะเหมียวก็จะเลือกดูนะคะเลือกเป็นหุ้นเหลื่อมล้ำของเหมียวนั่นแหละว่าในช่วงเนี้ยหุ้นตัวไหนโดนเทลงมาเยอะๆทำการบ้านอาจจะหาจังหวะเข้า แล้วก็ในระหว่างหุ้นที่โดนเทลงมาเยอะๆเนี่ยมีหุ้นใน sector ไหนบ้างอุตสาหกรรมไหนบ้างที่เขาวิ่งขึ้นมา เราทยอย take profit เหมียวก็จะเทรดหุ้นเหลื่อมล้ำแบบเนี้ยไปตลอดนะคะ ก็คือจะไม่หนีไปจากดัชนีSET 50 SET 100 SET HD เลยนะคะ แล้วก็ทีนี้นะนอกจากนั้นนะคะอยากจะให้ทุกคนนะคะอัปเดตข่าวสารสถานการณ์หุ้น แต่ละตัวที่เราคิดอยากจะไปลงทุนหรือว่าคิดอยากจะลองฝึกทำการบ้านดูก่อนนะคะว่าหุ้นตัวเนี้ยเขาอยู่ในอุตสาหกรรมอะไร sector ไหน แล้วคู่แข่งเขามีใครบ้างทำธุรกิจอะไรผลประกอบการเป็นแบบไหนอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็คือจะเป็น step ในการที่จะเข้าไปฝึกทำการบ้านหุ้น ฝึกทักษะหุ้น ฝึกพัฒนาการเรียนรู้ในตลาดหุ้นให้มากขึ้นของเหมียวนะคะ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปดูตัวอย่างบนหน้าสตรีมมิ่งเลยนะคะ ว่าเหมียวเปิดทรงกราฟแบบไหนไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ
หลายๆคนเปิดมาอาจจะเจอหน้าตาโล่งๆแบบนี้นะคะเหมียวก็จะมา add หุ้นตรงนี้นะคะ สามารถ add หุ้นเข้าไปได้นะคะ ว่าจะเลือกดูหุ้นตัวไหนนะคะ กดคลิกเข้าไปครั้งหนึ่งแล้วก็เลือกตัวย่อหุ้นนั้นๆนะคะตัวอย่างเราเลือกเป็นตัวนี้ขึ้นมานะคะ เลือกเสร็จแล้วอยากจะเลือกอีกก็กดอีกก็ได้ค่ะ ซึ่งคำว่า add ตรงเนี้ยสามารถกดได้จากมุมตรงนี้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าเราเลือกผิดนะคะ เราอยากจะเปลี่ยนเป็นตัวใหม่อย่างเงี้ยเรากดคำว่า edit ตรงนี้นะคะแล้วเราก็กด delete ได้เลยนะคะ delete แบบนี้แล้วเราก็ add เข้ามาใหม่แบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น basic เบื้องต้นเนาะพอเรา add เข้ามาใหม่แล้วอย่าลืมกด save นะคะ ถ้าไม่กด save เนี่ยเขาจะไม่มานะ จากนั้นนะคะเหมียวก็จะมาเช็คตรงนี้ค่ะ เมนูโค้ดตรงนี้ในการที่จะมาเลือกดู ผลประกอบการหุ้นแต่ละตัวนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าสตรีมมิ่งเนี่ยเขามีข้อมูลให้เราแบบว่าเยอะมากๆในการที่จะเรียนรู้นะคะ แต่ว่างบการเงินบนสตรีมมิ่งเนี่ยบอกไว้ก่อนว่าเป็นแบบสรุปนะคะ ไม่ได้ละเอียด เจาะลึกมากเท่าไหร่ ถ้าอยากจะละเอียดเจาะลึกเนี่ยเราต้องไปดาวน์โหลดไฟล์เข้ามาดูนะคะ ดูแต่ละรายการเลยอะไรแบบเนี้ย ส่วนใหญ่นะคะเหมียวก็จะมาดูตรงนี้ค่ะคำว่า financial นะคะ แล้วก็จะเทียบดูแต่ละ quarter อะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะบอกทั้งงบดุลนะคะ งบกำไรขาดทุนนะคะ cash flow ต่างๆของเขารวมถึงอีกเมนูนึงนะคะ ก็จะเป็นอีกเมนูนึงที่ระบุถึงเกี่ยวกับตัวเลข PE PBV PEG อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวเลขพวกนี้สำคัญเหมือนกันนะคะเนี่ย book value per share ที่เหมียวพูดบ่อยๆ รวมถึง yield ในการจ่ายเงินปันผลด้วยนะคะ ที่เหมียวจะมาเปรียบเทียบดูบ่อยๆ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ถัดมาอีกนิดนึงที่เหมียวจะมาดูก็คือ rights and benefit นะคะ การ ขึ้นเครื่องหมายต่างๆ รวมถึงการจ่ายเงินปันผลด้วยในแต่ละรอบเนี่ย หุ้นแต่ละตัวเนี่ยเขาจ่ายเงินปันผลกี่รอบรอบละเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ รวมถึงตัวที่เป็น major shareholders ด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะบอกเลยว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ 10 รายแรกอยู่อะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะบอกมาสัดส่วนแบบนี้รวมถึงหน้ากระดาน odd lot ตรงนี้นะคะ ซึ่งถ้าดูผ่านหน้าจอคอมพิวเตอร์ หน้าจอ โน้ตบุ๊กอะไรเงี้ยเขาจะขยายกว้างดูได้ชัดเจนมากกว่าบนมือถือนะคะ บนมือถือเนี่ยจะดูตรง Financial ตรงเนี้ยได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ที่สำคัญก็มาที่ Technical Chart ตรงนี้ค่ะสำหรับสายเทคนิคสายเก็งกำไรต่างๆนะคะเหมียวก็มักจะมาที่เมนูตรงนี้นะคะ เมนู Technical ตรงเนี้ยเราสามารถดูได้เป็นทั้งหุ้นรายตัว หรือว่าจะดูเป็นดัชนีเลยก็ได้นะคะเนี่ยค่ะ พิมพ์คำว่า dot นะคะ dot แล้วก็พิมพ์คำว่าอยากจะดูเซตก็คือทั้งตลาดเลยนะคะ ก็พิมพ์คำว่า dot set แบบเนี้ยเหมียวจะเปิดทรงกราฟให้แบบโล่งๆ โปร่งๆ แบบนี้เลยค่ะทุกคนนี่เห็นไหมตอนที่ฝึกดูกราฟแรกๆนะคะเหมียวจะพยายามไม่ทำให้หน้าจอรกจนเกินไปให้มีแค่เนี้ยค่ะ สีแดงกับสีเขียวนี้ก็พอเราจะได้รู้ว่าสีเขียวเนี่ยมีแรงซื้อมีแรงบวกเข้ามาในแต่ละวันนะ สีแดงเนี่ยก็คือมีการโดนเทขายมากกว่าเมื่อวานนะอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าเราอยากจะดูแค่ดัชนี เราอยากจะดูแบบเป็น sector เลยเราก็สามารถพิมพ์ได้เหมือนกันอ่ะ dot อย่างนี้นะคะ สมมติว่า dot food อย่างนี้นะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะเราจะดูได้เป็น sector เลยว่าในกลุ่ม sector food อาหารเนี่ยเขาเป็นยังไงทรงกราฟเขาเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เดี๋ยวจะพาทุกคนยกตัวอย่างนะคะ เปิดทรงกราฟหุ้นแบบว่าโล่งๆโปร่งๆแบบนี้ออกมาก่อนนะคะ ทุกคนนี่นะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเหมียวก็จะดูเป็น2 step ค่ะ step แรกนะคะเหมียวก็จะดูในภาพรวมระยะสั้นนะคะ สังเกตสเกลด้านล่างตรงเนี้ยเป็น 1 ปีนะคะ แล้วตรงเนี้ย time frame ตรงนี้นะคะเขาก็จะมีทั้งแบบเป็น minute นะคะ เป็นวัน เป็น week แล้วก็เป็นเดือนนะคะ โดยส่วนใหญ่เหมียวก็จะเลือกเป็น 1 วันค่ะ นี่นะคะ 1 แท่งเทียนเท่ากับ 1 วันนั่นเองค่ะทุกคน ลองเอาเมาส์มาวางไว้แบบเนี้ย นี่เห็นไหมคะ ในวันที่ 21 ตุลาปี 2022 นะคะ แล้วก็ถอยออกมานิดนึงเนี่ยก็จะเป็นวันที่ 20 เนี่ยค่ะ 1 วันเท่ากับ 1 แท่งเทียน แล้วก็ลองสังเกตอีกนิดนึงว่า 1 แท่งเทียนเนี่ยเขาก็จะบอกทั้งราคาเปิดราคาปิดราคา High ราคา Low นะคะ ก็จะมีทั้ง 4 step เลยที่บอกเรานะคะ ในระหว่างวันเนี่ยถ้าตลาดเปิดอยู่เนี่ยแท่งเนี้ยเขาก็จะวิ่งขึ้นวิ่งลงแบบนี้นะคะ ทุกคนลองไล่ๆดูนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งใจร้อนที่จะ เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวแบบเก็งกำไรไม่ทันอะไรแบบนี้นะอย่าใจร้อนนะคะสำหรับมือใหม่จากประสบการณ์จริงๆเลยว่าถ้าใจร้อนในการเข้าไปเทรดหุ้นเนี่ยมันจะเสียมากกว่าได้ มันจะไม่คุ้มกันนะคะทุกคนค่อยๆค่ะ หุ้นมันมีวัฏจักรอย่างที่เหมียวเชื่อแน่ๆของเหมียวก็คือว่าหุ้นมันมีวัฏจักรนะคะเนี่ยเห็นไหมคะลองย่อดูนะคะว่ามันมีวัฏจักรยังไง ในช่วงปี 2020-21 เนี่ยหุ้นตัวเนี้ยอยู่ในช่วงขาลงอยู่เห็นไหมคะมันดับอยู่อ่ะทุกคน แล้วจากนั้นอ่ะพอเขาดับไปสักพักเขาก็เกิดขึ้นมาใหม่เห็นไหมคะนี่ค่ะเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ยขึ้นมาจนถึงระดับนี้อ่ะประมาณ 20 กว่าบาทจากที่เขาดับอยู่ในช่วงประมาณ 12-13 บาทนะคะ แล้วจากนั้นอ่ะเขาก็ผ่านขึ้นมาเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นมาของเขานะคะ อยู่ที่ประมาณ 22-23 บาทเขาก็อยู่ได้สักระยะหนึ่งเขาก็อยู่ในแนวโน้มขาลงมาเรื่อยๆเนี่ยค่ะเห็นไหมมีเกิดมีขึ้นมีอยู่มีดับลงมาอีกค่ะทุกคนอยู่ที่ว่าจะดับได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวก็จะมานั่งไล่ step แบบนี้ดูนะคะว่าหุ้นมันมีวัฏจักรจริงๆนะเราจะดูออกเลยว่าเขาอยู่ในแนวโน้มไหนถ้าอย่างเงี้ยอยู่ในแนวโน้ม sideway ใช่ไหมคะราคาไม่ไปไหนมาไหนแบบเนี้ยอยู่ในกรอบแบบเนี้ยนะคะแล้วจากนั้นอ่ะรู้ way ของเขาแล้วว่าเขาจะต้องวิ่งขึ้นต่อนะคะแบบเนี้ยสังเกตง่ายๆ low เขาอยู่โซนนี้เขาก็ยก high ขึ้นยก low ขึ้นยก high ขึ้นยก low ขึ้นแล้วก็ยก high ขึ้นเขาก็วิ่งอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นนะคะจากนั้นพอเขาวิ่งไปจนถึงสักระยะหนึ่งเนี่ยที่เหมียวเรียกว่าเป็นแนวต้านนะคะมีแรงซื้อขึ้นมาเยอะๆแบบเนี้ยชนแนวต้านปึ้งเข้าไปแล้วเนี่ย เขาก็มักจะโดนเทเห็นไหมคะวิ่งขึ้นมาโซนนี้เมื่อไหร่นะคะราคาโดนเทนะแล้วก็พยายามจะวิ่งต่อมาอีกรอบนึงเนี่ยก็ประมาณอยู่โซนนี้แล้วก็ไปไม่ได้โดนเทร่วงลงมาแบบนี้นะแล้วพยายามจะขึ้นใหม่เนี่ยไปไม่ได้แล้วรอบนี้นะทำ high ได้แค่นี้เองนะคะแล้วก็นี่ทำ new low ใหม่นะคะแล้วก็พยายามจะวิ่งต่อไปไม่ได้นะคะแล้วก็ทำ new low ใหม่เนี่ยก็คืออยู่ในแนวโน้มขาลงมาแล้วทำ new low ลงมาเรื่อยๆเลยค่ะทุกคนจนมาถึงจุดนะคะจุดที่ เขาร่วงลงมาต่ำสุดแล้วมีแรงซื้อกลับนะคะร่วงลงมาแบบโดนกระหน่ำเทลงมาเรื่อยๆจนมีแรงซื้อกลับคืนมาเนี่ยค่ะที่เหมียวเรียกว่าเป็นแนวรับนะคะนี่ค่ะอยู่โซนนี้แล้วเขาก็พยายามจะวิ่งขึ้นต่อแต่ก็ไปไม่ได้นะคะแล้วเขาก็ร่วงหลุดลงมาซึ่งในระหว่างช่วงเนี้ยนักเก็งกำไรหลายๆคนนะคะเขาก็จะหาจังหวะเข้าแบบเนี้ยจุดที่โดนเทลงมาลึกๆแบบเนี้ยแล้วเขาก็หาจังหวะเข้าซื้อมีแรงรับซื้อขึ้นมานี่เห็นไหมขึ้นมาถึงจุดที่เขาควรจะขายเขาก็ออกนะคะอันนี้ก็คือเบสิกเบื้องต้นเลยแล้วหลังจากนั้นนะคะเห็นไหมคะสังเกตตัวเนี้ยมันยังไม่จบรอบนะคะเหมียวยอมรับเลยว่าถ้าหุ้นยังไม่จบรอบเนี่ยสำหรับมือใหม่ดูยากจริงๆนะคะอันนี้ยอมรับเลยนะคะดูยากมากถ้าหุ้นยังไม่จบรอบแล้วเข้าไปซื้อในโซนนี้คิดว่าเขาจะวิ่งต่อที่ไหนได้นะ ไปต่อไม่ได้ค่ะ ภาพรวมเขายังอยู่ในแนวโน้มขาลงมาจนถึงในช่วงประมาณกลางเดือนเมษาที่ผ่านมาเลย เขาหยุดนิ่งนะคะ เขาร่วงลงมาต่ำสุดอยู่โซนนี้ประมาณ 13 บาทต้นๆ แล้วก็ย้อนอดีตมาค่ะทุกคนเหมียวชอบ ย้อนอดีตมาดูนะคะว่าเขาลงมาเท่าไหร่เขามีแรงซื้อกลับนี่ค่ะ เห็นไหมคะ ประมาณ 13 บาทใช่ไหมคะ ย้อนมาดูค่ะ เห็นไหมในช่วงนี้เหมือนกันนะคะ ในช่วงปี 2020 เนี่ย เขาก็มักจะลงมาอยู่โซนนี้ประมาณ 13 บาทต้นๆ แล้วมีแรงซื้อกลับ 13 บาทต้นๆ มีแรงซื้อกลับ 13 บาทต้นๆ มีแรงซื้อกลับอ่ะเราก็เอ๊ะสังเกตได้แล้วว่า ส่วนใหญ่ราคาลงมาโซนเนี้ยมักจะมีแรงซื้อกลับนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็จะใช้ทฤษฎีอดีตที่ผ่านมานี่แหละทุกคนที่มันโกหกเราไม่ได้อะแต่ถ้าเขาหลุดล่ะเขาจะลงมาโซนไหนก็นี่ไงย้อนมาดูได้ว่าถ้าเขาหลุดโซน 13 บาทลงมาเขาจะมาอยู่ในโซนไหน ก็จะอยู่ในโซนประมาณ 12 บาทต้นๆอะไรแบบนี้แล้วตอนเนี้ยราคาเขาก็ดีดตัวขึ้นมานะคะในเดือนพฤษภาเนี่ยในวันที่ 11 พฤษภาที่ผ่านมาเนี่ยอยู่ที่ 15 บาท 10 สตางค์นะคะเนี่ยถ้าเราเปิดใจนะคะลองมองดูภาพรวมของทรงกราฟแล้วเนี่ยเราจะมองออกเลยว่าไม่ควรที่จะมาเข้าในท้ายรอบแบบนี้นะเดี๋ยวเราติดดอยได้เพราะมันคือแนวต้านอะแนวต้านถ้าชนแล้วไม่ไปต่อมันก็โดนเทนะคะนี่เห็นไหมคะแล้วทีเนี้ยเหมียวก็ดูแบบนี้แหละเป็นภาพรวมในระยะสั้นจากนั้นนะคะเหมียวก็จะมาเช็คภาพรวมระยะยาวของเขาสักนิดนึงนะคะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคส่วนตัวนะแต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาดูแบบนี้หรือเปล่านะแต่พอเหมียวมาใช้เทคนิคนี้ดูแล้วนะรู้สึกว่ามันเหมาะกับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่ามันปลอดภัยกับ เงินทุนของตัวเองด้วยนะคะจากนั้นนะคะเหมียวก็คลิกตรงนี้ค่ะ5ปีสเกลด้านล่างแล้วปรับตรงเนี้ยเขาจะเป็น1 week ใช่ไหมคะมันดูยากเหมียวจะดูเป็น1เดือนเลยค่ะทุกคนปรับเป็น1เดือนเลยค่ะนี่เห็นไหมคะเราจะรู้เลยว่า เขามาจากไหนประวัติเขาเป็นยังไงย่อแบบนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมจะเห็นเลยตั้งแต่ปี 1995 เลยอะในช่วงวิกฤตเนี่ยเห็นไหมคะในปี 1997-98 เนี่ยหุ้นแต่ละตัวเนี่ยเขาอยู่ในแนวโน้มไหนเราจะได้รู้เลยว่าในช่วงวิกฤตแต่ละปีของหุ้นแต่ละตัวที่เราอยากจะเข้าไปเก็งกำไรเนี่ย เขาทนต่อสภาวะนั้นได้มากน้อยแค่ไหนอะไรแบบเนี้ยนี่เห็นไหมคะดูจากทรงเนี้ยภาพรวมของเขานะคะปี 1997-98 ที่เจอวิกฤตเนี่ยเขาก็ร่วงต่ำลงมาโซนนี้นะ 21-22 บาทนี่อยู่โซนนี้นะคะจากนั้นพอผ่านวิกฤตไปเขาก็ดีดตัวขึ้นมาเลยค่ะทุกคนนี่เห็นไหม100 กว่าบาทค่ะจากนั้นเขาก็อยู่ในแนวโน้มขาลงมาเรื่อยๆนะคะตัวนี้ไม่แน่ใจว่าแตกพาหรือเปล่านะคะแล้วจากนั้นเขาก็เนี่ยค่ะ มาเจอวิกฤตรอบนึงในช่วงปี 2000 นะคะแล้วจากนั้นก็ค่อยๆขยับเพิ่มเนี่ยนี่แหละเหมียวถึงเชื่อว่าหุ้นมันมีวัฏจักรไงก็มาดูเลยว่าภาพรวมเขาเป็นยังไงสำหรับตัวเนี้ยนี่เขาก็อยู่ในแนวโน้มขาลงมาชัดเจนเลยนะคะตามที่เราไล่ดูทรงกราฟเมื่อสักครู่เนี่ยปี 2020-21 เนี่ยเขาก็วิ่งมาสูงสุดได้แค่ประมาณ 23 บาทนี่เห็นไหมคะแล้วก็ย้อนอดีตมาดูเหมือนกันในช่วงปี 2016 เหมือนกันเขาก็มักจะมาอยู่ในโซนนี้ 22-23 บาท แล้วเขาไปไม่ได้ค่ะทุกคน เขาก็โดนเทร่วงลงมาเห็นไหม อยู่ในแนวโน้มขาลงเลย ถ้าเราเข้ามาซื้อแบบเนี้ย 23 บาทเนี่ย อาจจะมีสิทธิ์ติดดอยแบบนี้นะคะ เห็นไหม ติดดอย แล้วก็โดนกระหน่ำเทลงมาเรื่อยๆ แล้วก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักนิดนึงก่อนที่เขาจะโดนกระหน่ำเทลงมาเต็มๆอ่ะ อาจจะ sideway สักระยะแล้วก็ดีดตัวขึ้นมาใหม่นี่เห็นไหมแบบเนี้ย พอเขาวิ่งขึ้นมาสูงสุด 23 บาทในช่วงปี 2016 ใช่ไหมคะ จากนั้นเขาก็โดนเทร่วงลงมาเรื่อยๆเลยค่ะ 16 ปี 2016 17 18 มาจนถึงปี 2020 ที่เจอวิกฤตโควิดหนักๆเนี่ยเขาร่วงหลุดลงมาอยู่โซนประมาณ 10 บาท จากนั้นเขาก็ sideway อยู่ในโซนประมาณเนี้ย 10 บาทต้นๆเนี่ยประมาณ 4-5 เดือนเลยนะ กว่าที่เขาจะดีดตัวขึ้นมาแบบเนี้ยเห็นไหมคะ ลองไล่ดูแบบนี้ค่ะทุกคน ถ้ามาดูเทียบกับปัจจุบันเนี่ย ราคาก็มาหยุดพักเหนื่อยอยู่โซนนี้นะ จากนั้นเห็นไหมคะ เดือนพฤษภาเนี่ย ตัวเนี้ยมีแรงซื้อกลับ แท่งเขียวๆมีแรงซื้อกลับนะคะ แต่อย่าชะล่าใจนะคะ เขาอาจจะทำ high ได้แค่นี้ก็อาจจะเป็นได้ แล้วทำ new low ลงมาโซนนี้ก็อาจจะเป็นได้เช่นเดียวกัน ถ้าเขาวิ่งขึ้นมาโซนนี้ ถ้าเป็นสายเก็งกำไรเข้าได้ในโซนนี้ ในแนวรับโซนเนี้ยประมาณ 13 บาทต้นๆ แล้ววิ่งขึ้นมานี่ชนแนวต้านโซนเนี้ยเห็นไหมคะ วิ่งขึ้นมาชนแนวต้านโซนประมาณ 15-16 บาทเนี่ย มักจะโดนเท อ่ะ ก็อาจจะเป็นช่วงที่เรา take profit ก็ได้ โดนเทร่วงลงมาพักอยู่โซนประมาณ 12-13 บาทต้นๆ แล้วก็วิ่งขึ้นมาใหม่ นี่ วิ่งขึ้นมารอบนี้อีก 15-16 บาทอีกรอบนึงก็โดนเทแบบนี้เห็นไหมคะ อดีตมันเป็นสัญญาณเตือนเราได้อีกอย่างหนึ่งว่า ถ้าคุณจะเก็งกำไรในระยะสั้น คุณก็อาจจะทยอย take profit ออกมานะ เพื่อ take profit กำไรทิปออกมาเป็นกำไรจริงจะดีกว่านะคะ ในช่วงที่เราเป็นมือใหม่แรกๆเนี่ย ถ้าเราเทรดได้กำไรแล้วมันจะมีกำลังใจนะคะกำลังใจที่แบบว่าเรามาดูทรงกราฟแล้วมันช่วยเราได้ดีมากขึ้นนะ เราก็อยากจะมีกำลังใจที่จะศึกษาทรงกราฟให้ดีมากยิ่งขึ้น เราจะได้รู้เลยว่าจังหวะเนี้ยเราควร take เท่าไหร่ จากนั้นเขาย่อลงมาเราควรจะรับซื้อต่อไหมหรือเราไม่รับซื้อแล้วรอ take profit อีกรอบนึงก็โซนนี้อะไรแบบนี้นะคะ เขาวิ่งขึ้นมาโซนไหนเขามักจะโดนเทแบบเนี้ยเราจะได้รู้เลยว่าเราไม่ควรเข้า มันเป็นจุดที่เราจะต้องทยอย take ออกมาเป็นจุดขายออกมาแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็น basic เบื้องต้นเลยในการเปิดใจที่จะดูทรงกราฟหุ้นนะคะ
เหมียวก็หวังว่าข้อมูลและเทคนิคเบื้องต้นในวันนี้นะคะ คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับมือใหม่มากๆ อยากเทรดหุ้นทุกๆ คนนะคะ ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปลองฝึกใช้ดูนะคะ และที่สำคัญทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงนะคะทุกคน และสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย